สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Signore Closet นะครับ ผมเป้เช่นเคยนะฮะ ในคลิปที่แล้วเนี่ยเราได้ทำการวัดสัดส่วนกางเกง ได้ทำความเข้าใจวิธีการในการวัดคร่าวๆ หลักการในการวัดเบื้องต้นแล้วนะฮะ นอกจากกางเกงแล้วเนี่ยก็มี garment อีกหนึ่งประเภทที่เรามักจะชอบสั่งออนไลน์กันนะครับ นั่นก็คือแจ็คเก็ตนั่นเอง เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาดูวิธีการวัดสัดส่วนของแจ็คเก็ตคร่าวๆนะครับ ในกรณีที่เราจะต้องสั่งออนไลน์ สั่งมือสอง หรือว่าซื้อแจ็คเก็ตตัวนั้นโดยที่เราไม่มีโอกาสได้ลอง การวัดสัดส่วนของแจ็คเก็ตเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างกับการวัดสัดส่วนของกางเกงเลยนะครับ จุดที่เราต้องพิจารณาในแจ็คเก็ตเนี่ยก็จะมีไล่ตั้งแต่จากบนลงล่างก็จะมี ความกว้างของไหล่ ความกว้างของอก ความยาวแขน ความกว้างของเอว แล้วก็ความยาวของทั้งตัว สี่ห้า ปัจจัยนี้จะเป็นตัวที่ใช้ในการกะประมาณคร่าวๆได้ว่าแจ็คเก็ตที่เราซื้อมาเนี่ยเราจะใส่ได้หรือเปล่า ผมต้องใช้คำว่าใส่ได้มากกว่าใส่แล้วสวยนะครับ ถึงแม้เราจะวัดจากแจ็คเก็ตที่เราใส่สวยที่สุดแล้วเนี่ย ยังไงก็ตามไม่มีอะไรการันตีได้เลยว่าแจ็คเก็ตที่เราซื้อมา ถึงแม้จะอยู่ในสัดส่วนที่เราวัดเหมือนกันเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะว่า garment เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เป็นสามมิติ แต่ว่าสิ่งที่เราวัดเนี่ยมันเป็นแค่เพียงสองมิติ แล้วก็เป็นการทาบโดยคร่าวๆเท่านั้นเอง มาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลย เริ่มตั้งแต่หัวไหล่ มาครับผม เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ความกว้างไหล่ก่อนนะครับ ในการซื้อแจ็คเก็ตมือสองหรือว่า ready to wear ที่เราไม่ได้ลองเนี่ย ปัจจัยแรก ที่สำคัญหรือว่าสัดส่วนที่สำคัญที่สุดที่เราจะใช้ในการตัดสินว่าแจ็คเก็ตตัวนั้นเนี่ยเราจะใส่ได้หรือไม่ได้เนี่ยก็คือความกว้างของไหล่เนี่ยฮะเพราะว่าความกว้างของไหล่เนี่ยเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถแก้ไขได้ในภายหลัง หรือว่าถ้าจะเอามาแก้เพื่อเก็บความยาวหรือว่าเพิ่มความยาวเนี่ยมันทำได้ยากมากนะฮะไม่คุ้มไม่คุ้มค่ากับการทำและเสี่ยงต่อการเสียทรงของแจ็คเก็ตด้วยก่อนอื่นนะครับเหมือนกับกางเกงเลยก่อนที่เราจะเริ่มวัดความกว้างของไหล่เนี่ย เราควรจะปิดกระดุมที่เอวก่อนจากนั้นเราก็พลิกแจ็คเก็ตกลับด้าน สังเกตที่ช่วงบ่านะฮะตรงนี้มันจะมีเส้นรอยต่อระหว่างชิ้นหน้ากับชิ้นหลังอยู่ใช่ไหมฮะเราใช้อ่าเนี่ยเส้นเนี้ยเป็นตัว reference หรือว่าตัวอ้างอิงเส้นเนี้ยมาจบที่ขอบไหล่ตรงไหนเราจะใช้จุดนั้นเป็นปลายไหล่ หรือว่าเป็นจุดที่ใช้เริ่มในการวัดนะครับหาของทั้งสองฝั่งเลยว่าไอ้เส้นบ่าตรงเนี้ย มันมาจบที่ตรงไหนของหัวไหล่เราจะวัดความยาวจากปลายนี้ไปถึงอีกปลายด้านหนึ่งนะครับเราจับมันนอนเหมือนเดิมจิ้มนะครับเราเริ่มจิ้มเลยที่ปลายบ่าเส้นเนี้ยมาสิ้นสุดดึงผ้าให้ตึงนะครับ แล้วก็ไล่เลยค่อยๆไล่ไปค่อยๆทาบไปจบที่ปลายอีกเส้นหนึ่งอยู่ที่ประมาณสิบแปดนิ้วนิดๆนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นความกว้างของไหล่จากไหล่เรามาวัดความยาวกันก่อนก็ได้จะไม่ต้องพลิกกลับไปกลับมาความยาวของแจ็คเก็ตเนี่ยเราจะวัดจากขอบด้านบนสุดนะครับก็คืออันนี้ขอบที่อยู่ข้างล่างปลายปกตรงนี้พอดียาวมาจนถึงปลายแจ็คเก็ตเลยเราก็เริ่มโดยการเอาปลาย เทปเนี่ยฮะมาเริ่มที่ตรงนี้เราค่อยๆไล่นะฮะสิ่งที่สำคัญคือเราต้องค่อยๆเกลี่ยไปนะฮะไม่อย่างนั้นถ้ามีการขยุดของผ้าแล้วเนี่ยเราอาจจะวัดได้ความยาวที่มันสั้นกว่าปกติจบปุ๊บที่ยี่สิบเก้านิ้วครึ่งจะเป็นความยาวของแจ็คเก็ตครับต่อมาก็เป็นการวัดความกว้างของช่วงอกแจ็คเก็ตนะครับโดยการจับแจ็คเก็ตแผ่มาอย่างนี้เลยนะฮะแล้วก็ยกแขนสองข้างเนี่ย เปิดขึ้นมาเราลองจับ ไล่ดูนะฮะว่าแจ็คเก็ตเนี่ยนอนตัวแล้วก็ไม่มีผ้าเหลือ พอเรามั่นใจแล้วเราก็เริ่มเลยครับ โดยการใช้จุดที่อยู่ปลายสุดข้างล่างรักแร้เนี่ยฮะข้างข้างล่างไอตัว sleeve ตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นของฝั่งหนึ่ง ในการวัดอ้างอิง แล้วก็ลากเลยครับ ลากยาวทาบขึ้นมา จบที่อีกฝั่งหนึ่งที่ใต้วงแขนพอดี ก็จะได้เป็นความยาวของ ช่วงอกนะครับ คนขายบางท่านก็อาจจะใช้ความยาวอกที่เป็นความยาวแค่ชั้นด้านหน้าชิ้นเดียวก็คือ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว หรือบางเจ้าก็อาจจะใช้เป็นความยาวอกทั้งหมดก็คือ ยี่สิบเอ็ด คูณ สอง ได้ สี่สิบสอง นิ้ว อันนี้ก็ไม่ต่างกันนะครับ ก็ลองเช็คดูว่าคนขายเขาใช้ วิธีการแบบไหน เราก็จะมาดูต่อกันที่ช่วงเอว ช่วงเอวนี้ก็จะง่ายขึ้นมาหน่อยนะฮะ โดยที่เราสามารถวัดได้ง่ายๆเลย โดยใช้จุดกระดุมเอวเนี่ยเป็นจุดอ้างอิงนะครับ ในการวัด เราจิ้มไม่ต้องหาตะเข็บก็ได้ครับตรงนี้ เราจิ้มจากฝั่งหนึ่งเลย แล้วก็ลากทาบถึงอีกฝั่งหนึ่งเรียบร้อยแล้ว ได้ สิบเก้า นิ้ว สิบเก้า นิ้วคูณสองปั๊บก็เป็น สามสิบแปด แสดงว่าเอวทั้งหมดนี้ก็คือ สามสิบแปด นิ้วนะครับ จะเห็นว่าผมทาบเทปตัวนี้ผ่านกระดุมไปเลยนะครับ และสุดท้ายที่ความยาวแขน วิธีการวัดความยาวแขนเนี่ยเราจะใช้จุดเดิมเลยในการเหมือนการวัดความยาวไหล่ก็คือเราหาเส้นบ่าตรงนี้ครับ เราหาเส้นบ่าที่มาจบที่ปลายหัวไหล่เป็นจุดอ้างอิง วิธีวัดที่ง่ายขึ้นเนี่ยจริงๆแล้วอาจจะใช้ไม้แขวนนะฮะแขวนไว้ก่อน แล้วก็เราก็ ดิ่งเทปลงมาเลย ก็จะเป็นการวัดความยาวแขนที่ง่ายกว่าที่จะต้องมาที่จะเอามาจับนอนนะฮะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราจาก Signore Closet ด้วยนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ